ไปธนาคาร ไอ้มือกำปงมาเลย ไอ้มือกลำเล็ดไก่ไปเปลือ เมื่อถึงหน้าธนาคารเล็ดไก่ยังกลมเลย ก่อนก้าวลงจากรถก็เช็คเล็ดไก่อีกหนึ่งครั้ง ปรากฏว่ายังกลม กาเตียนเมื่อแกไปถึงไอ้วันเบิ้ลยืนกล่าวอยู่แล้ว มันก็จะใจถึงนี่นะ มายืนกล่าวอยู่แล้ว หลังไอ้วันเบิ้ลมีพนักงานธนาคาร 30 กว่าคนยืนอยู่เต็ม นั่นเอง ผู้จัดการลงมาถึงกันไม่นั่นบอกว่าคุณวันเบิ้ลครับ คุณแพ้ผมแล้ว คุณบอกว่าเช้านี้คุณจะทำอะไรเครื่องผมเป็นเหลี่ยม นี่ยังกลมเลย ไอ้วันเบิ้ลว่าไหนคลำแลไหมที ผู้จัดการว่านี่ยังกลม แล้วก็เถียงกับผู้จัดการว่าวันนี้นะครับ เพื่อความไม่ให้มีปัญหา บายใจทั้งสองฝ่าย ผมจะรูดซิปให้เติ้นคลำแล ไอ้วันเบิ้ลว่าถ้าผมคลำผมเอา ผู้จัดการรูดซิปแรก ไอ้วันเบิ้ลล่อมือไปคลำเล็ดไก่ ปรากฏมันก็ไม่ดื้อเลย ชักตังค์จ่ายทันทีเบิ้ล แพ้ แพ้ เล็ดไก่ยังกลมเลยนะ ผู้จัดการธนาคารยิ้มบายใจวันนี้ นะเบิ้ลบายบาย กูก็ได้ติดนี่ที คุณวันเบิ้ลครับ คุณจะชื่อด้วยความประมาท ผู้จัดการว่า คุณบอกว่าคุณไม่เคยแพ้ใครในชีวิต เห็นไหม เพียงข้ามคืนคุณแพ้ผมเนี่ยเบิ้ล คุณเสียดายไหม ไอ้วันเบิ้ลว่าผมเสียดายเลยผมละกัน ผมแพ้เติ้นเบิ้ลเดียวผมจ้าวันนู้น นู่นลูกน้องเติ้น 30 กว่าคนมือแพ้ผม คุณเบิ้ล คุณเบิ้ล คุณเบิ้ลนะเว้น ผู้จัดการว่าไหนนะลูกน้องผมเสือ ไอ้วันเบิ้ลว่าไม่นะ เพื่อเรียกว่าพอผมนั่งกับเติ้นเสร็จ ผมมาชวนลูกน้องเติ้นนั่งกันแล้ว ว่าต่อเช้าว่าเช้าเติ้นต้องมายืนแล้วผมคลำไก่แก่หน้าธนาคาร ว้าว เป็นลมเลยครับ เรื่องไอ้โถมาฟังทุก แต่ปะนั้นก็คือหมายความว่าได้ใจ พอดีมีแม่ป้ามั่ง พ่อลุงมั่ง น้องๆ พี่ๆ อันนั้นบอกว่าวันนี้ติดหนังมานี่ อันพอรู้ว่าหนังมาก็ไม่จะอยากอีแลหนัง บางคนก็อยากอีมาฟังเพลงไอ้เขียวหางลายวะ อันนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ ตัวเป็นๆ มาแล้ว อันตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับ ไม่ต้องขอฟังเพลงอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อแผ่น VCD มาฟังอยู่แล้ว อันนี้ผมจะมอบบทเพลงนะครับ ที่มีชื่อว่าเขียวหางลาย ที่ว่าบ้านเลี้ยงไก่ชนนะ ที่ว่าเลี้ยงไก่ชนนะครับ ไอ้เฒ่ามากินเหล้า ถึงกับเหล้าก็ซื้อเลี้ยง ทางไก่ชนก็ต้มเลี้ยง พอตัวเองเมาเพื่อนเหนียงเมียนี่ ฟังกับบทเพลงที่มีชื่อว่าเขียวหางลายครับ ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจสักครั้งครับแฟนๆ ครับ ฟังครับ พอขึ้นปีใหม่ เลี้ยงไก่ไว้ชนสองตัว ปังปอนก็กลัว เอาไปหนึ่งตัวตอนตาย แม่ไก่ตัวเดียว มันเจอไอ้เขียวง้างลาย ลูบน้ำลุงมินเอาไว้ เดินอยู่แค่ใต้ชายคา เพื่อนทักมา มันบอกอยากที่กินเหล้า ไปเซ็นเหล้าขาว ที่บ้านน้าสาวดีกว่า หาไม้กับแกล้ม เพื่อนก็นั่งแยงตา พอกินไอ้เขียวเดินมา เพื่อนบอก กับบทเพลงคนแบกไม้ยาง คนแบกไม้ยาง ไอ้ทอง กูยอมรับมันตรงเนี้ย ยอมรับก็ยอมรับไอ้ทอง เพื่อร้องเพลงเหมือนเป็นแกร้องของใคร ไอ้ทองนี่ ไม่น่าเชื่อ ร้องเพลงใครเหมือนเป็นนะ เละปานนี้แต่ว่ามันอยู่โบโบ แม่มึงเลย ไอ้ทองนี่ ไอ้แกว่ามึงร้องเพลงใครเหมือนเป็นจริง โอ้ เหมือนเป็นเลย ชิงกันตู้กัน แต่ว่ามึงร้องเพลงใครเหมือนเป็น มึงร้องเพลงไอ้หยุ่งหยิงแล้วกูฟังดีๆ เพลงใครก็ไอ้หยุ่งหยิง มันร้องเพลงได้ว่าหยุ่งหยิง อกหักต่อรักเมีย ยิ่งยง เย็ดแม่ แล้วยิ่งยงไม่ใช่หยุ่งหยิง ยิ่งยง รับรองยิ่งยง ครับ ต่อไปนี้ผมจะร้องแบบแนวเสียงยิ่งยงครับ ฟังครับ <coughs> โอ้ เหมือนปั๊บเลย เดี๋ยวแต่ยังเห็นอยู่เลย เหมือนพรือ อ๋อ ฟัง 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 ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว จะได้ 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 เอาต่อไป เอาเสียงเสรี ว่างจากงานวันตาย จะร้อยมาลัยใบข้าว ห้อยคอสาวจำปา จะได้นะ จะได้ จะได้ เอาต่อไป เอาต่อไป เอาเสียงยอดรัก เสียงยอดรัก กลางดงควันปืน พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย โอ้ จะได้อะนะ จะได้ จะได้ เอาต่อไปเสียงนักร้องบ้านเรามั่ง เสียงเคย ไอ้ตัวนั้นที่ว่าลักช้างพ่อเฒ่ามาเป็นเสียง เคยลักช้างพ่อเฒ่าเป็นเสียง เคยก็แก้ว สุดรัก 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 อันที่ว่าลักช้างพ่อเฒ่ามาเป็นเสียง เอาต่อไปนี้ฟังเสียงสุดรัก เสียงสุดรัก จอมอจากพลทหารใหม่ อยู่ไกลถึงไกลปราณบุรี เรียนพี่โปรดส่งเสียงว่า ช่วยส่งข่าวถึงทางบ้าน ผมเป็นทหารอยู่สบายดี โอ้ จะได้ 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 ทีนี้เสียงเอกชัย เสียงใครนะ เอกชัย ฟังครับ แนวเสียงเอกชัย ดึกดื่นคืนนี้ คนดีน้องหลับแล้วไหม พี่หลับไม่ได้ จึงควักเพลงไปหอมแก้ม โอ้ย อะไรนะ โอ้ย อันนี้เจ๊งกระจายตอนถูกยิงกับหนูติ๊กทีละน้อง นั่นกัน เอกระจายถูกยิงกับหนูติ๊กทีละน้อง ไอ้ต้องว่าเพลงมันจะยังเนื้อกำลองได้ ก็ว่าไอ้ต้องนี่เพลงมันจะมีเนื้อตั้งแต่ชื่อ ตั้งแต่ชื่อ ไอ้ยาไม่น่าเชื่อ จริงก็ต้อง อ๋อ จริงนะ มึงลองตั้งชื่อเลย แล้วชื่อกูร้องได้เป็นนะ จริงนี่ อ๋อ ต่อไปนี้ผมขอเพลงที่มีชื่อว่าขนมครก เพลงอะไรก็ขนมครก ไอ้ต้องตายโหงกับเพลงหนมครก ยังไม่มันตีร้องเพื่อเพลงหนมครก ฟังครับแฟนๆ ต่อไปนี้จะเสนอบทเพลงที่มีชื่อว่าขนมครกครับ ฟังครับ ได้จริงนะจ๊ะ แควก หนมครก ขนมมาครก ขนมมาครก ต้องแควก วันนี้นะเพื่อนโบ้เด็กๆ อยากให้เพื่อนแควกและเหมือนกับแควกหนมครก หนมครกเป็นหนมโบราณ อยู่คู่ชาวบ้านและมานาน
มาอยู่นี่ จากแต่ประตันตานี ที่เรานี่จากสตา แต่วันนี้อยากวนงับกับจริงคัน แม้แต่วันเมื่อนางแก้ว ตอนนี้ละเรื่องจริง พอเรียกยอดแต่ตั้งสองใน ปีเก้าเมื่อไกลน้อง เรียกยอดแต่สองในมาไกลน้อง นวลละอองจะบอกว่าน้องนี่คือควาย จากป่าราเดินทาง วิชาที่แต่ก็อีกแล้ว กราบถวายบังคมครับ โอ้ กราบถวายบังคม เจ้าหญิงและเรา ผมคือจัน
อ้าว
แรงไม่โต้กับอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอก หนูนุ้ยกับเท่งเป็นคนบ้านนอกคอกนา ครับ คำราชาศัพท์ไม่จับเลยครับ สมมติว่า รู้มั่งหูไสยศาสตร์ สามารถที่จะรอบรู้ในหลายสิ่งหลายอย่าง แต่มันก็ยังไม่ บรรลุไปถึงขั้นปรมาจารย์ ครับ ยังไม่เชี่ยนนะ ใช่ การที่นายหนูนุ้ยและนายเท่งเดินร่วมทางกันมาในครั้งนี้ น้องยินดีและขอแสดงความขอบคุณมาก นุ้ยกับเท่งอยากที่จะเดินทางต่อไปรับใช้ใกล้ชิด หรือจะกลับบ้าน เกิดในๆ ครับ ตามแล้ว ตามไปถึงวังครับ เท่ง ครับ ที่การที่เดินทางในครั้งนี้ นุ้ยกับเท่งจะต้องเป็นหัวหน้าหนึ่งคน ใครเป็นหัวหน้าครับ นุ้ยกับเท่งใครก็ได้ ผมเองต้องทดสอบกัน ใครฉลาดกว่าคนนั้นเป็นหัวหน้า ระหว่างผมกับเท่ง ผมฉลาดกว่า สู้ได้ยังไง ตอนอยู่โรงเรียน ป.2 ครูให้เป็นหัวหน้าอยู่ 4 ปีครับ ถ้าไม่เก่งครูไม่เป็นตั้ง 4 ปี ตกหลาย เท่งได้ปีเดียวขึ้นชั้นอื่นพ้น คนเหลืองกัน เท่ง ครับ พี่เท่งฉลาดกว่าหนูนุ้ยเถอะ ผมก็ไม่หันบอกว่าผมฉลาดกว่า